やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับท่านผู้ชมน้ำสวัสดิการ Stagflation วันนี้คุณอยู่กับเกมอะไรเอ่ย โอ้ยเหี้ยค้าง อ่าฮะ เกมเกี่ยวกับการสร้างโลกนะผม นี่ ทำไงให้มันไปอยู่ได้ แล้วเมื่อมนุษย์หลงในอำนาจของตัวเองอะไรแบบนี้ก็จะแบบลุกลานคนอื่นเขา แล้วก็แบบลุกลานพวกเทพอะไรอย่างนี้ ทำให้แบบว่าเทพเนี่ย เลิกสนใจมนุษย์ และทำให้ เทพเนี่ยพักผ่อนหรือทำให้แบบไม่สนใจโลกต่อไป เมื่อเวลาผ่านเลยไป ทำให้ทุกอย่างกลับคืนสู่ศูนย์ และเราจะเป็นผู้ให้กำเนิดโลกนี้ใหม่อีกครั้ง นี่แหละครับ เราต้องสร้างใหม่ตั้งแต่คน สร้างต้นไม้ สร้างต้นน้ำ ชื่อเกมว่า Reus ครับ ก็เกมเนี้ยมันเป็นเกมเกี่ยวกับว่าเราจะเป็นเทพ ในการสร้างโลกมาเป็นโลกหนึ่งนะครับผมเป็นเกมที่อยู่ใน Steam เพิ่งเข้ามาวันที่ 16 กรกฎาคม 2556 นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูกัน ผมเล่นไปได้ระยะหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าผมชอบเกมประเภทนี้มาก เห็นครั้งแรกแล้วผมเสิร์ฟเฮ้ย ถูกใจแล้วซื้อเลย ตอนนี้รู้สึกเทพจะมีแค่4ตัวนะผม ที่ผมเคยเล่นมาตอนเนี้ย หรือมีมากกว่านี้ไม่แน่ใจไหมครับ ผมขอไปตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อ่าฮะโหลดยัง เสร็จแล้วนะครับผม ยังนี่หว่า โหลดอะไรนานๆน่ะ เฮ้ย มาแล้ว ครับผม นี่ก็คือโลกที่เราถูกสร้างมา ตอนแรกทุกอย่างอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่จะแบบพื้นดินลางๆอย่างนี้ เราต้องใส่น้ำ ใส่พืช ใส่หญ้า ใส่แบบนี้ให้ครบครับผม ตอนนี้ชุมชนเราสามารถสร้างชุมชนได้เรื่อยๆนะผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ตรงพื้นที่เนี้ย เป็นพื้นที่ใหม่นะผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาเทพตัวนี้มา เทพแต่ละตัวจะมีความสามารถในการสร้าง field นะผม ตัว Q นี่คือการสร้าง field นี่คือสร้าง field น้ำ สร้าง field พืช สร้าง field ภูเขา แล้วก็นี่สร้าง field แบบว่าเป็นป่าดิบชื้น ซึ่งผมใช้อันเนี้ยในการสร้าง field นี้มาผม สร้างเลย เฮ้อ ครับผม ถามว่าสร้าง field แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ field อ่ะจะเป็นแค่ field เฉยๆแต่ยังไม่มีอะไรนะผม เราต้องทำการใส่พืชใส่หญ้าใส่อาหารใส่อะไรพวกนี้เข้าไปครับผม แถมการสร้าง field หนึ่งครั้งเนี่ย เราต้องใส่อะไรหลายอย่างเอาไว้ด้วยกันนะผม เช่นนี่ เอาตัวน้ำมาใส่พวกไก่เข้าไป แล้วก็เอาตัวหินมาใส่พวกนี้เข้าไป สังเกตว่าพอเราสร้างพวกนี้แล้ว จะเริ่มมีการสร้างพื้นที่คนขึ้นมาเห็นไหมครับ คนมาแล้วครับ เนี่ยแหละครับผม จะมีการสร้างระบบประเภทนี้มาครับผม เสร็จแล้วยังไม่พอต้องใช้เทพหลายๆตัวในการสร้างผมเพื่อให้ไม่ให้พื้นที่มันจำเจเกินไปนะผม ครับผม เกิดการสร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมา เราต้องทำการสร้างแล้วก็ทำ quest ให้มันนะครับผม ตอนนี้เราขอสร้างตรงนี้ใส่ก่อน มันจะมีบอกว่าเราใช้อะไรในการอัปเกรดนะผม ที่จะอัปเกรดก็คือ ส่วนของยานะ นี่อัปเกรดได้ ขออภัยครับ อัปเกรดได้แล้วคลิกกับนี่ก็ได้มาครับผม ถามว่านี้ต้องใช้อะไรอัปเกรด ใช้สัตว์ป่าร้ายก็คืออันนี้ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ได้ขึ้นมาใหม่ นี่ มันก็เป็นการอัปเกรดนั่นเองผม ถามว่าตรงนี้ใช้อะไร ใช้สีส้มๆอ่ะ จากไหนวะ อันนี้ป่ะ นี่ไงจริงๆว่า จัดไปครับ กดซ้ำครับ เราจะได้มาอย่างง่ายดายนะผม แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้หรอกครับ เราทำการสร้าง แหล่งเพาะปลูกซ้ำ ก็คือ ตรงไหนว่างวะ ตรงนี้ว่าง แล้วก็อย่าลืมว่าสร้างสัตว์น้ำได้ด้วยครับผม ก็ไปสร้างสัตว์น้ำกัน โอเค ต่อไปก็ต้องเอา อะไรมายัดวะ มีบอกว่าต้องใช้อะไรยัดครับผม ตรงนี้ก่อนดีกว่านี่ ตรงนี้ ใช้สัตว์ป่ามายัดไม่เอาดีกว่า ใช้นี่มายัดตรงนี้ก่อน นี่ แล้วตามด้วยอันนี้ เอาสัตว์ร้ายยัด นี่ตรงนี้เลย การประยุกต์ใช้หลายๆที่จะทำให้แบบค่าพลังของพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ย มันจะต่างกันนะผม อย่างเช่นอันนี้จะเน้นหนักไปทางด้านของการ ประดิษฐ์ การมีชีวิตอยู่ การมีอาหารเยอะอะไรพวกนี้ครับผม มันจะต่างกันตรงนี้ครับ อ่าฮะเสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วหนึ่งหมู่บ้านครับผมทำงี้ครับหนึ่งหมู่บ้านได้แล้ว ปลูกพืชตรงนี้แล้วกัน ครับผมเนี่ยแหละครับหนึ่งหมู่บ้านของเรา อย่าคิดว่าเกมนี้มันเล่นง่ายๆนะผม บริหารผิดพลาดนี่ถึงขั้นโลกแตกได้นะ คุณก็ดูต่อไปตอนนี้ จะเป็นการบริหารพื้นที่นะผม ผมว่าอย่าแนะนำอย่าสร้างหมู่บ้านเยอะเกินไปดีกว่าเพราะว่า มันจะเกิดการบุกรุกขึ้นมาหมู่บ้านไหนที่มันมีค่าพลังเยอะ แล้วเมื่อกี้มันสร้างอะไรวะดูไม่ทัน เนี่ยผมมันจะบอกว่าเวสต์วอนเนี่ย ต้องชนะการต่อสู้หนึ่งครั้งอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีใครมาบุกมึงเนี่ยใครจะชนะมึงวะ ส่วนตรงนี้ทีมมัฟ ตรงส่วนนี้ต้องการอาหารเหรออาหารเต็ม39โอเคครับก็รอตรงนี้ที่ส่วนนี้เต็มจะทำให้เราสร้างได้สำเร็จครับผม เห็นไหมว่าเราสร้างอยู่เนี่ย ต้องการอาหาร30อันอีก6นาทีสร้างเสร็จ แล้วก็อย่าลืมว่าบำรุงรักษาความอะไรได้ด้วยนะผมก็บำรุงไปก่อน ทุกอย่างโอเคหมดแล้วตอนนี้ เราเป็นเทพผู้สร้างโลกครับผมตอนนี้ แล้วก็เอาทุกๆอย่างเนี่ยกลับไปไว้ที่เดิม เพื่อจะได้ใช้งานอย่างสะดวกนะผม แล้วก็รอต่อไป ไอเนี่ยไอเวสต์วอนเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันว่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเนี้ย ไม่กินพื้นที่เย็นนู่นเลย อ้าวไม่ใช่นี่หว่า อ๋อหมู่บ้านนี้ เนี่ยหมู่บ้านเนี้ย ไม่กินพื้นที่โคตรใหญ่อ่ะหมู่บ้านมันกี่คนกันแน่วะเนี่ย คุณจะสร้างใครมาบุกได้วะเนี่ย ครับผมก็ถามว่าถ้าเกิด skill พวกนี้มันที่มันยังไม่เปิดเนี่ยคืออะไร skill ที่ยังไม่เปิดเนี่ยต้องเอาคนมาใส่ครับผม สำเร็จแล้วอะไรสำเร็จ นี่สำเร็จแล้วครับผม แหล่งเก็บทรัพยากรนั่นเอง สังเกตว่าจะมีรูปคนจากนี้นะผมอันนี้คือคนที่ใส่อยู่ เกมนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับผม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มวะ อ๋อนี่ไงขาดนี่ไป การวางอะไรติดกันจะทำให้เกิดการคอมโบขึ้นนะผมคือทำให้ สภาพอาหารมันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะผม เห็นไหมครับ21 19 21เงี้ยเยอะมาก เป็นเกมภาพแนวน่ารักน่ารักนะผมซื้อกันได้ใน Steam นะผม ส่วนตัวผมชอบเกมนี้มากเลยอะ แล้วก็เวลาเล่นเกมนี้ต้องคำนึงถึงสภาพภูมิอากาศบริเวณแถวๆนั้นด้วยผมว่าอันไหนจะต้องปลูกอะไรอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรนะผม ถ้าเกิดยัดมั่วๆไปนี่รับรองว่าบ้านแตกแน่นอนครับ โอ้ยผมไม่สบายว่ะทรมานที่ผาย โอเค โอ้โหพื้นที่มันโคตรสั้นเลยว่ะ ปลูกพืชนาก็ได้ครับผม ฮะ เพิ่มอ๋ออันนี้เพิ่มพลังเพิ่มสัตว์นี่หว่าได้ด้วยเดี๋ยวจะมาปลูกสัตว์ตรงนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ เป็นเกมที่เล่นชิวๆกันไปครับผมเกมแบบ single player นะผม ปลดล็อกตรงไหนแล้ววะ เอนอนเดอะทรีเอยู่เลเวล1ต้องการ10 achievement เพื่อปลดเลเวล2เนี่ยผมมันมีบอกทุกอย่างเลยว่าอันไหนยังไม่ปลดอันไหนปลดแล้วโอ้สุดยอด โลกที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็นโลกของโลกแรกนะผมก็คือแบบว่า ทุกอย่างยังไม่พัฒนาเลยผมยังอยู่ในแบบขั้นพื้นฐานมันเลย ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่สร้างสรรค์มากนะ แล้วเมื่อไหร่มึงจะมาวะ อ๋อ เกิดการสร้างอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้ให้ยืนยันอะไร ไม่มีฮะยืนยันเลยวะ สองหมู่บ้านตรงนี้ หนึ่งหมู่บ้านตรงนี้หนึ่งหมู่บ้านตรงนี้ ก็ห้าหมู่บ้านปกติไม่ใช่เหรอวะ โอเคต่อไปก็ หลังจากที่เราเอานี่มาใส่แล้วทำให้เราได้เกิดปลาพาราฟิตขึ้นมา ใส่ซ้ำแล้วกันอะ สังเกตว่าตอนแรกเหมือนกับแต่ว่าตอนแรกการแปะทุกอันเลยผมก็คือการคอมโบนั่นเองผม นี่ครับ เกิดการ combo ขึ้นครับถ้าเกิดทำแบบนี้ เราต้องสร้างอะไรหลายๆอย่างให้สมดุลกันนะผม สมดุลเนี่ย โอเคสมดุลแล้วผม ทีนี้หมู่บ้านนี้ก็จะมีอาหารกินและอะไรอย่างๆต่างๆนานา หมู่บ้านที่ดีควรมีการทำยาแล้วก็เนี้ยประมาณเท่าๆกันนะผม แต่หมู่บ้านที่ผมทำไม่เท่ากันสักอย่างอะไอหมู่บ้านเนี้ยหนักเลยอะอาหารเยอะชิบหายอะ ไอหมู่บ้านนี้ก็หนักกว่านี่เยอะชิบหายยาเยอะชิบหาย ไอ้นี่ก็ไอ้นี่เยอะอะไรวะไอการขุดแร่เยอะนี่การขุดแร่เยอะแร่ล้วนๆ ถ้าผมแต่ละพื้นที่จะมีการเหมือนกับว่าเป็นการทุกอย่างจะเท่าเทียมกันนะผม แล้วก็รอสักระยะหนึ่งให้แบบคนมาเติบโตนะผมก็จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน เหมือนกับพวกอาซ่งอาเซียอะไรพวกเนี้ยมันอิงโลกจริงอะว่าง่ายอันเนี้ยผม ว่ามันโอเคเลยล่ะจริง ส่วนตัวผมชอบมากอะ บำรุงรักษานิดนึงครับผม skill เนี้ยจะการแบบว่ายืดพื้นที่ออกมานะผม ย่อ พยายามใช้ไปเยอะอันเนี้ยเป็นการยืดพื้นที่ออกไป อันนี้เป็นการลบพื้นที่นี่หว่า ขยายไปอีก อ้าว ไม่ขยายวะ อ๋อ ยิ่งประชากรเยอะพื้นที่การเนี่ยจะขยายไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวพอมึงชนกันมึงก็ตีกันอ่ะไปดูดิ ลืมอัปเกรดว่ะ เพิ่มค่าพลังเข้าไปหน่อย อย่า วิ่ง สามารถเพิ่มได้อีกครั้งนึงผมแต่มันเขียนบอกอยู่ว่าต้องการอีกครั้งต้องการกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยผม ใส่ได้อีกครั้งเหรอ อ๋อมันมีการบอกว่าเราใส่ option อะไรไว้นะผม ไหนๆก็ใส่แล้วใส่ให้เต็มเลยแล้วกัน สามารถยัดให้มันเต็มได้ อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ เฟล ตรงเนี้ยผมสร้างสำเร็จไม่ได้อะไอเหมือนว่าเป็นศูนย์ฝึกอะไม่ใช่ดิ โรงเรียนอะเกมนี้เล่นแบบชิวๆครับผมก็ไม่มีอะไรมากเกมนี้ ต้องลองเล่นเองถึงมันจะเพลินนะผม เล่นให้คนอื่นดูมันไม่เพลินหรอกครับ ครับผมก็ ลองไปโหลดมาเล่นดูนะผมก็เป็นเกมราคาประมาณ 8.99 ดอลนะผม ตอนนี้ลดอยู่ 10% นะผมถ้าเกิดจะสอยก็สอยใน Steam ได้นะผม แล้วก็ไม่ต้องรีบไปหาเกมเถื่อนนะครับ เกมเพิ่งออกมันยังไม่มีเถื่อนนะครับ อยากเล่นต้องซื้ออย่างเดียวครับตอนนี้ ก็ไปดีกว่านะ ขอบคุณที่รับชมผมก็เดี๋ยวผมขอไปคุยอะไรคุยงานต่อดีกว่า ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ